อืม ทีมฮุบทีมหมัด
มันบ่หมดพอห้าร้อยดอก
เนาะ
มันบ่หมดพอห้าร้อยดอก
น่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไห้ สิบสองไห้สิบสามไห้ทั้ง ตัวงัวควายกิน อันนั้นเบิ่งน้องนี่เด้อ ว่าอยู่บ่
บ่ไหวแล้ว
น่าคันสองเครื่องพอ แม่นดีปลาลุงนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มัดเข่าอีกแล้วพี่น้อง ตอนเช้าล้มขนาด
บัดคำมาน่ะเนาะ
ครับ
บ่ายนะเนาะเฮ้ย บอกคำซ้ำ บ่ายเลยเอาโลด
มื้อนี้ทั้งมัดทั้งคนทั้งปั้น บ่ได้เกี่ยวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยข้าวสุกหมดแล้ว
เบิดจังได้หน้ามาคำเบิดถง
ประมาณอาทิตย์
บ่ฮอดดอก นี่ผู้ใหญ่จะดีจ้างหายกระจ้างมาอื่นนี่แหละ <laughs> บ่มีผู้ใหญ่จะดีจ้างหายบ่เนาะ จัก ทันได้โปรตีนซ้ำ ทันได้โปรตีน ถ่ายอยู่ในพี่น้องเอ้ยซ้อมคนหน่อยนำ รอบเดียวบ่เคยจะเห็น
รอบเดียวก็ได้อยากซ้อมก็ได้ มาแล้วมันล้มเนาะ
เอ้าเฮาเกี่ยวแต่ ตอนแรงน่ะ คือว่าแล้ววานนี่ก็แล้วตั้งแต่บ่ทันเพลเนาะ
ไม่ชุ่มนี่นะ
ฮะ
ชุ่มนี่นะแต่
เออนั่นแหละ
มันก็แห้งมาแล้วนี่มันล้ม เมื่อวานนี่ก็หมดมือ มันเฮาเกี่ยวแล้วแต่มือซื้อมันแม่นบ่
วานนี้
แต่ว่านี่ก็เออชุ่มนั่น
อืม
อันนี้ตอนแรกกับตอนแรกมือก่อนเนาะ
ต้องแล่นมือก่อนต้องแล่นมืออันค้นเขา ผู้ปีนให้ก็ปีนไปเลยเลย
นะ
ผู้ฮุบให้นะวะ <laughs> ให้ลุมเพิ่นบ่ฮุบฮุบต่อไปเลยเลย
ไม่นะ
<laughs> บ่แล้วผู้ยาวไปเลยเลย แล้วก็ขึ้นเทิงผู้ได้ว่าดีเลย
ไปนั่งถูกนั่นแหละ
มีผู้ฮุบกระมัดไว้ขึ้นบ่
ไปแล้วตามเขาแล้วเนาะ
ไปตามคนแล้วเขา พาไปเลยดิ
พาไปแต่ทางที่เดียวก่อนไง ทีหลังตัวยังไม่แห้งยังไม่ได้เสร็จ
เตรียมปล่อยเลยเด้อไก่นะ
ว้าย มันสิบ่สร้างมัดเขาบ่
ไม่ได้เดี๋ยวตอนบ่ายก็ คนละตัวเด้อ เออมันก็พอจะอ้วนอยู่พอจะได้กินอยู่แหละ อยากกินต้มไก่ไหม
โอ้สิได้มือหากินยาเลย
มือหาหยังมีอยู่กับบ่กินมันเลย
เอาขึ้นนี่ก็ให้มันแห้งอยู่นี่นะ เอ้าแช่แช่มันแล้วพันมาตากแดด ตอกนะ
จะกินแล้วกลัวมันมันนั่น บางว่ากลัวมัน เปียกเกินนี่มันจะขาด
อืม นะเราเดี๋ยวบทคำถามแล้ว
ไม่ถึงไหนเลยเนาะ
อืม
สามหนุ่มยังหันตีนรถไถ
แล้วก็แล้ว ไว้อยู่ดอกใส่ตีนยาง
ลุง
สามหนุ่มต้อง
หันเวลาซาแต่เวลาหันนี่แหละบัดน้ำมาแก้ก็แป๊บเดียวเลย
ลุงว่าดินมันหมุนบ่แล้วหันตีนได้สู้ซะ ใช่ไปใช่เลย
สามหนุ่มกำลังหันตีนให้คนแก่ประมาณ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
อย่าใกล้ต่อได้แล้วลูก
เบิ่งแน่พูดไปอยู่พูด
ตัวบ่จิมาหันก้นใส่หยังก็
มัดเข่ามันก็
อันนั้นมายืนตากแดดยังลูกไปอยู่น้ำนองเลย ซ้อมน้องพอ
ร้อนสนุกหาเสื้อกันยาหาหมวกมาใส่ เอานี่ไปร่มลงไปจับน้อง อ๋อเริ่มหาแล้วก็เริ่มจ้าแล้วโดน
เดี๋ยวซ่าได้กระโดน
ขอตังค์
ยังไม่หายดีเลยขอตังค์มาซื้อน้ำกินแล้ว
อืม
ซื้อน้ำที่ไหน น้ำไม่เย็น
ว่าไปหมดแล้วหมดตังค์ก่อนนะ
นี่
เราไม่
เงินพอมีแบงค์ร้อยจากไหนแบงค์เอาแค่แบงค์ยี่สิบ
คุณป้าบ่แจ้งรางวัลคนขยันให้อีกบ่มานี่เนาะ คุณป้าใจดีจ๋า
เพราะ
อ่า
อยาก
อยากก็ไปซื้อกินรถ
ไม่ใช่
อยากยังสัก
อยากขับ <laughs> เออ
อยากขับซาเล้ง ไปขับเลย
ได้ไหม
ไม่มีน้ำมันเห็นน้ำมันหมดเมื่อวานไหม ใครจอดทิ้งไว้อะ
แต่หนูไม่ได้ขี่เลยนะถ้ามานี่เนี่ย
ขี่ไปทางไหนลงแต่มันจะนั่นกันเดี๋ยวน้องอยาก
ขี่
ขี่ด้วย
แค่ขี่ไปอย่างนั้น
ไม่ไม่น้อง
ตกเด้อ
ขี่แป๊บเดียวแล้วหนูก็กลับมามานั่งที่เดิม
โอ้ย
เออขี่ไปอย่าไปไกลแล้วกัน
อืม
ดีพี่น้อง นี่ฮะ
ลังน้องตก
อยากให้น้องคืนน้ำได้
อ๋อใครมาขุดกบเนี่ย
เฮ้ยคือขุดไว้แท้
อืม เอ๊ะรอย
ไม่ไหม้หรือเปล่า
ไม่นี่รอยใครขุด
กะซิ ธรรมดา
หกสอบด้วย ก็ปลูก
เอาตัวไหนตัวนี้บ่
อืม
ตัวนี้หญ้ามันเยอะบ่
มันเบิดเด้เด้
ของใครนี่อำลำแล้วเนี่ย
มีคนฮุบหายมันก็ไวเนาะ
ได้มันเราไม่ต้องเสียเวลาไง เดินมัดเดินมัดอย่างเดียวมันก็คือ
อืมนี่ไม่ยาย พักขะแยงเออบ่แม่น พักแว่น อืม
อย่าไปให้ยังโอ้
อีแกงหน่อไม้เหรอ ก็เห็นหน่อไม้อยู่ในกระตะ
มันหมดยามแล้ว
เอาแว่นโคกที่มันไม่แข็งหรอก
โอ้ยำบ่ขาดดอก
เราแว่นโคกที่มันไม่แข็งหรอก
เหนียวนึก
ถูกไหม เอาแว่นน้ำนี่ว่าคือหน่อยเนาะ ไม่ถอดแว่นโคกไหม
นี่ต้นหนึ่งค่ะ เอ้ย
ไปแล้วบ่เอ้ยครับ น้องบ่พากันลงบ่
<laughs>
นั่งรอนั่นแหละ
ห้องหาแม่ไปปิดมายังลูก เล่นนะแล้วลูกเล่นนะแล้ว ยัง
ไปแต่มันเย็นเลยตอนเช้า ลมบึ้งๆเลย เป็นคือไง
ไปใช้กล้องหน่อยดิ
ใกล้ๆปัจจันตัวง่าย เอา
ขาดหมดแล้ว
เป็นอะไรเนาะฟิล์ม
เขาอ้ายเมื่อเลยเด้อ
อันนี้ว่าแม่
โดยโดยโดย
นี่ว่าแม่
เขาขี่รถเมื่อหรือบ่นั่นนะ
ไป
เขาเลยนะ
นี่เล่นเท่นี่ขี่รถเล่น
โอ้เขาระวังให้พี่ออกข้าง
เอ้าพอมันให้ขี่เนาะพอไปได้ให้เขาขี่ได้ ค่อยเห็นบ่ไอ้เท่นขี่มือน่ะยกล้อ
ไหนครึ่งวะ
อย่ามุนเข้าไปได้เลยตุ
แต่งแล้วนะ
เป็นหวัดเป็นไอทางแม่พี่น้องเอ้ยกับลูก ล้างแตนนะลูกเด้อแม่ถ่ายคลิปกันเด้อ ถ่ายคลิปเพาะกันเด้อ ลาเล่นอยู่นอกพี่ลูก เนี่ยไปอีกแล้วไห้หนึ่ง สองไห้
สองแล้วที่มืออยู่ไหนแล้วที่มือไหน
อืม
ยาอย่างนี้นะพวกเขาปล่อยมาเตนาลุยให้เรียบร้อยเลย
อืม
ของการก่อข้าวให้มันไว้
จะได้อิ่มพร้อมกันบอก นะครับ
ลุงมันบ่ให้เด็กน้อยกู้ไว้โอ้
เด็กน้อยเอารถมาเลยครับ ขับรถ แล้วไม่เอาเขามา เอาขับเด้อ
สู้ยังบ่แล้วอยู่ติสู้
โอ้ยมันยากเด้มันหวานมันยัง
นี่เรามาให้พวกเขาให้พวกเขาเอาขึ้นเลย
อืมไม่ทับขึ้นเลย
ให้เขาสามคนจัดการเลย
ทับเรียบร้อยเลย
อืม
เดี๋ยวมันสิ
เห็นเมื่อวานก่อนนะแย่งกันขับนะ
ป้าดยังอันเบ้บ่เด็ด
โอ้สองขาบางอันกระบางกระบางเฉียบเลย
ดูของเราไฟเนาะ
ยังบ่แล้วจักตีนอยู่บ่
ได้ทีหนึ่งแล้ว
ดีแล้วรามัดเกือบเสร็จเขาเกือบได้รถหนึ่งพอดี
พอดีให้เขาแก่เลย
อืมนั่นแหละให้
เขาเอาอันนั้นเลย
ใช้ไปถอกใช้
แต่มองปั้นพวกเราเห็นมีโบราณ
พอตั้งให้แล้ว
มันก็ตั้งไปกู้แล้ว แต่ยังคิดว่าเขายังไม่เฮือนไปปั่น
ไปกองซีในในเนี่ยเขาไปจอดโหลดจุนคุ้งนะโลด
อืม
ให้จอดเทียบมันเขาบอกได้ไหมจอด
อ่ะ
มีที่
มันกับเขาเลยแม่
ที่ปั่นอย่างนี้เขาจอดเทียบเลย
อันนี้พี่
แล้วก็ปั่นเข้าไปข้างในมันจะได้ลึก ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ
หายที่สามกำลังสิผ่านไป ย่านเต็นเออ แม่กับลูกบ่ทันเด้อ บ่ทันกอง
เอาไปแล้ว เห็นไหม คุณเห็นขีดซาเล้งวิ่งมาอย่างเร็วเลย
ฮะ
ไม่เหลือนั่นน่ะ
ญาติมันหยกเลาะขวม
เห็นซาเล้งวิ่งมาอย่างไวเลย
เขาจะทำเยอะเจ้าเลยข้ามไปชาติเด็ก ไอ้จะขับคือกันบ่
อืม
หมดสามไอ้น้อง
อืม
เอาปลาให้ดู เอาปลาให้แล้ว
ไหน
ลงมาเลย
เพิ่นก็บ่กล้าเอาไปเนี่ยมันหยกเลาะตอนน่ะ
ได้แพ้ได้เลยแพ้ โอ้ยมาตกปลา
อ่า
ไก่หัวใจเอ้ย
ไปที่ไหนยกใกล้ป่ะเออยกใกล้ป่ะ
ไม่แกว่าใจมันกระบาดเออยามันเจ็บนะ
อืม มึงก็เอาหางฉกมึงละเคียนไว้
ตรงมือ
ใครมารับจบไปแล้ว
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เอาได้ห้าร้อยอยู่ด้วยนี่
แล้วขาคืออะไร
อืมเดี๋ยวคุณป้าจัดรางวัลให้อีก
คนหมานมาก็ได้แล้วนี่ อ๋อจะไม่ได้แต่ใครไม่ได้นะคนละห้าร้อยนี่คนหมานมาเนาะ
ยังลูก
ได้ครบนะ ได้ลงไปห้องไหน เอาอยู่ใช้เห็ด บุ๊ก แล้วเดี๋ยวนี้บุ๊กนี่เด้นี่
ใช่ครับ
ก็แล้วพี่น้องจ้าเนาะฮะเดี๋ยวเราไปส่งเทน เทนไปส่งของ แต่อีกก่อนจะหน่อย กำลังเอาสิปิดคลิป
แต่ฝนมันตกด้วยป่ะเนี่ยมันเน่านานแล้วเนี่ย เห็ดนะ